เป็นอีกหนึ่งวันที่ฮิวใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ไม่ใช่แค่วันนี้ด้วย ตั้งแต่วันแรกที่อีฟขายเลยดีกว่า ทุกๆวันจะต้องมีลูกค้ามาทักอีฟมาบอกอีฟว่าเนี่ยพี่ดูคลิปเราทุกวันเลย บางคนก็จะบอกว่าพี่เห็นเราจากคลิปที่ขับรถไฟฟ้าลงมาสงขลาขับรถเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยชาร์จไปกี่รอบมันตื้นตันอะที่ทำให้มีลูกค้ามาร้านเราอะเพื่อเราอะแล้วถ้าใครที่มาหน้าร้านอีฟเนี่ยเห็นอีฟทำงานอยู่เนี่ยเรียกได้นะทักทายได้เลยเฮ้ยถ่ายรูปได้อะไรได้อีฟยินดีมากๆเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ถ่ายรูปใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยขอร้องหน้าเมือกทุกวันกล้องสด iPhone ไม่รอดสวยแค่ไหนกูก็ไม่รอด มันเป็น feeling ที่ดีมากก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ติดตามอีฟแล้วก็แบรนด์แม่อรพรรณของอีฟนะคะแล้วก็อีฟก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ